เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะในตอนที่แล้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าถึงเรื่องของยันเกราะเพชรนะคะการเป่ายันเกราะเพชรซึ่งหลวงพ่อปานนั้นท่านก็จะเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้าแล้วก็เป็นยันที่ เกี่ยวกับคาถาอิติปิโสนั่นเองหรือว่าห้องพระพุทธคุณนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ยันเกราะเพชรท่านเป่าเฉพาะวันเสาร์ห้า คือว่าเป็นเดือนอะไรก็ตามเป็นขึ้นห้าค่ำวันเสาร์หรือวันเสาร์ตรงกับห้าค่ำอันนี้ใช้ได้ เรียกว่าท่านทำเป็นปกติแล้วก็วันเสาร์ห้านี่แหละเป็นวันยกครูของท่านท่านจะยกครูหมอครูอะไรก็ตามก็ทำกันวันเสาร์ห้า คนเยอะยิ่งกว่ามีงานวัดอีกศาลาของท่านใหญ่จุคนเป็นพันแต่เวลาเป่ายันเกราะเพชรจริงๆต้องผลัดกันสี่ถึงห้ารุ่น เรียกว่านั่งเต็มศาลาเป่าหนึ่งคราวใครเป่าแล้วก็ลงมาคนที่ยังก็ขึ้นไป อย่างนี้เปลี่ยนกันถึงสี่ห้ารุ่น คุณสมบัติของยันเกราะเพชรก็เป็นการกันการกระทำการกลั่นแกล้งจากคนอื่นด้วย วิชาการนี่ดีมากหากว่าใครขืนทำเข้ามาคนนั้นน่ะเคราะห์ร้าย เคราะห์ร้ายเพราะอะไร ของเหล่านั้นมันจะกลับสะท้อนย้อนเข้าไปหาตัว คราวหนึ่งพระผล บวชพรรษาเดียวกับฉันแกอยู่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแกไปรับยันเกราะเพชร พอรับแล้วแกก็ออกไปหลังวัด ปรากฏว่าถูกงูเห่ากัดเห็นตัวชัดเพราะเป็นกลางคืนเดือนหงายเห็นว่าเป็นงูเห่าแน่ เอาไฟส่องดูก็แผ่แม่เบี้ยราเป็นงูเห่า แกก็วิ่งเข้ามาหาหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็ถามว่าแกรับยันเกราะเพชรหรือเปล่า พระผลก็บอกว่ารับขอรับ ท่านบอกว่า ถ้ารับไม่รักษาฉันอยากจะดูคนมันตายเพราะอำนาจงูกัด ที่ได้รับยันเกราะเพชรไปแล้วสักคน ถ้าหากว่าแกตายฉันจะดีใจมาก ท่านผลหน้าซีดปรากฏว่าในขณะที่ท่านพูดพิษมันวิ่งขึ้นมาถึงเข่า แล้วก็ถอยไปปวดอยู่ปากแผล เดี๋ยวมันก็ปวดขึ้นมาถึงเข่าแล้วก็ปวดที่ปากแผลสามครั้ง พอวาระที่สามปรากฏว่าอาการปวดหายไปหมดเลยพิษหมดเลยพระผลดีใจมากบอกว่าหายปวดแล้วครับ หลวงพ่อปานก็บอกว่านั่นน่ะสิฉันแน่ใจว่ายันเกราะเพชรของฉันดีแต่ถ้าแกรับแล้วแกตายเพราะงูกัดฉันก็จะเห็นว่าแกเป็นคนเลวมากไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเพราะว่ายันเกราะเพชรนี่ฉันอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าคุ้มครองนะไม่ใช่อื่นถ้าแกตายแล้วก็เป็นพระด้วยแกรับยันเกราะเพชรไปแล้วด้วยถ้าถูกงูกัดแล้วตายเพราะงูพิษก็น่าจะตายหรอกเพราะว่าคนที่บวชแล้วไม่เคารพในพระพุทธเจ้าไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นคนเลวก็ควรจะตายแต่ว่านี่แกไม่ตายนี่ก็แสดงว่าแกเป็นคนดีแล้วความมั่นคงในพระพุทธเจ้าใช้ได้ นี่ว่ากันถึงยันเกราะเพชร ต่อไปตอนนี้ก็ว่ากันถึงเรื่องเบ็ดเตล็ดนะ อีกเรื่องหนึ่งว่าถึงเรื่องการเสียสละ คือว่าปฏิปทาในการปกครองพระของหลวงพ่อปานท่านทำอย่างนี้นะ ฉันว่าฉันเห็นพระมาเยอะแล้วไม่ค่อยจะเหมือนท่าน บรรดาลูกหลานทั้งหลายถ้าเวลาฟังแล้วก็พิจารณาดูพระผู้ใหญ่ที่ทำเหมือนท่านหรือดีกว่าท่านอาจจะมีมาก แต่ฉันน่ะเป็นคนสังคมแคบอาจจะรู้จักพระไม่มาก ปฏิปทาของท่านอย่างนี้คือหนึ่งเวลาตอนเช้าก่อนจะกินข้าวเวลาเขาตีระฆังแป้งลงไป ภายในห้านาทีพระเจ้าต้องนั่งรวมพร้อมกันที่วงข้าวฉันวงเดียวกัน แล้วหลวงพ่อปานจะมาทีหลัง เรียกว่าพอห้านาทีนี่ตีระฆังห้านาที ท่านลุกจากกุฏิทันที มาถึงก็เดินดูรอบๆวงกับข้าวรอบวงพระ ถ้าเห็นว่ากับข้าววงไหนพร่องไปท่านก็นั่งลงในที่ของท่านจัดแจงแบ่งกับข้าวให้สม่ำเสมอกัน แม้เด็กวัดก็เหมือนกันเวลาจะกินข้าวท่านต้องคอยตรวจดูต้องให้กินข้าวสม่ำเสมอกัน กินกันด้วยความยุติธรรม ขนมถ้ามีน้อยท่านตักแบ่งให้เองเท่าๆกันเป็นชิ้นเป็นอันเท่าๆกัน นี่ว่ากันถึงเรื่องกินข้าวนะ และเวลากินข้าวนี่พระของท่านไม่มีคุยกันอยู่ในอาการสำรวมทั้งหมด นี่เรื่องการกิน ทีนี้มาถึงเรื่องการแจกพัด คำว่าแจกพัดในที่นี้หมายถึงลาภจะพึงเกิดแก่พระ มีการสวดผีสวดสางก็ตามจะไปสวดมนต์เย็นตามบ้านตามช่องก็ตามที่เขานิมนต์อันนี้ท่านแจกพัดพระสม่ำเสมอกันให้เรียงลำดับกันถ้ารายแรกมานิมนต์ห้าองค์ให้พระจัดไปห้าองค์ถ้ารายที่สองมาท่านให้จัดต่อไปอีกรายที่สามมาให้จัดต่อไปอีก ใครจะมาเลือกพระองค์นั้นองค์นี้ไม่ได้ท่านบอกว่าต้องได้เสมอกัน ท่านไม่กีดไม่กันว่าหนึ่งต้องชั้นแบบต้องชั้นหนึ่งต้องหัวหน้านี่เจอเสียเยอะ แบบนี้มันแย่เหมือนกันหัวหน้ามั่งคั่งหลังกินเกลืออย่างนี้ไม่ไหว นี่ของท่านจัดเป็นระเบียบจริงๆ ต้องไล่หนึ่งสองสามสี่ไปถึงสุดท้ายแล้วกลับวนมาถึงต้นใหม่ นี่พูดกันถึงกิจนิมนต์นะลูกหลานฟังแล้วคิดดูซิว่าตามวัดไหนใครเขาทำแล้วบ้าง ประการต่อไปว่าถึงการเสียสละ หลวงพ่อปานมีการเสียสละดีมากสมกับที่ท่านปรารถนาพุทธภูมิ แต่ว่าเวลาถึงวันเดือนแปดแรมสิบสี่ค่ำแหมนี่มันตรงกับวันตายของท่านพอดีนะ เดือนแปดแรมสิบสี่ค่ำทุกปีหลวงพ่อปานมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่ของที่เขาถวายมาเท่าไหร่ในปีนั้นยังเหลืออยู่ไม่ใช่สตางค์นะของใช้จะเป็นจีวรสบงเก้าอี้มุ้งเตียงอะไรก็ตามของใช้มากๆนี่แหละของใช้เป็นอดิเรกนี่แหละ พระมีกี่องค์ก็ตาม ท่านก็มาจัดไว้เป็นกองกองเท่าจำนวนกับพระที่มีอยู่ในวัด แล้วท่านก็ให้พระจับสลาก ใครได้หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าตามลำดับ เมื่อใครได้หมายเลขแล้ว กองที่กองไว้ท่านไม่ได้เขียนว่าเลขหนึ่งสองสาม ของที่กองน่ะไม่เขียนเลข ใครได้หมายเลขหนึ่งไปเลือกเอาตามชอบใจ ใครอยากได้อะไรเอาอย่างนั้น แล้วหมายเลขสองหมายเลขสามก็ไปเลือกกันตามลำดับ อย่างนี้ท่านเสียสละทุกปี เรียกว่าทุกปีของท่านทำอย่างนี้ ของท่านไม่ค้างปีนี่เป็นการเสียสละจริงๆบางทีของดีๆมีราคามากๆฉันเห็นว่าของอย่างนี้หลวงพ่อควรจะกันไว้ใช้เอง แต่ถึงเวลาวันแจกพระคือวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนแปดท่านกลับสั่งให้ขนมากองกองกันให้หมด ขนกองเข้าไว้แล้วท่านก็จัดเป็นลำดับเข้าไว้ นี่ก็แจกแก่พระ เรื่องนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ น่าคิดเหมือนกันลูกหลานที่รัก ลูกหลานเคยเห็นพระทำอย่างนี้บ้างไหม มีไหมที่เคยเห็นมาน่ะ ฉันน่ะไม่เห็นหรอกนะ แต่พระที่ทำอย่างนี้หรือว่าทำดีกว่านี้อาจจะมีในเมื่อท่านมีปฏิปทาหรือคล้ายคลึงกันสม่ำเสมอกันท่านอาจจะทำแต่ฉันไม่เคยเห็น นี่เป็นปฏิปทาที่คิดกันว่าท่านควรจะเป็นพระพุทธภูมิคือท่านปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้ามีการเสียสละ นี่ว่ากันถึงเรื่องเบ็ดเตล็ด มันมีอีกเรื่องหนึ่งนี่เขาเล่าลือกันมากฉันก็มาเล่าให้ฟัง เขาพูดกันมากเขาว่าหลวงพ่อปานน่ะเป็นคนศักดิ์สิทธิ์มากเวลาทำงานทำการคนมาก เมื่อคนมากแล้วก็เป็นยังไง การทำครัวเลี้ยงของท่านท่านทำตลอดงาน ในเมื่อท่านเลี้ยงมากก็ปรากฏว่าถ้วยชามควรจะล้างมันก็ล้างไม่ทันสมัยนั้นฉันยังจำได้ แต่ว่าท่านทำมากี่ปีแล้วก็ไม่ทราบ ชื่อตาเผือดตาเผือดเป็นคนล้างชามวิ่งไปบอกหลวงพ่อปานบอกขอให้ช่วยเกณฑ์คนมาช่วยล้างชามด้วยเถิดคนกินมากแต่คนล้างน้อยล้างไม่ทัน หลวงพ่อปานบอกว่าจะไปเกณฑ์ใครต่างคนต่างก็มีงานเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาชามไปใส่ตะกร้าเข้าเขย่าเขย่ามันจะได้เร็วเข้า จะไปล้างมันก็ทีละซองสองซอง หมายความว่าทีละจานสองจานอย่างนี้มันจะทันอย่างไร ตาเผือดแกได้ฟังอย่างนั้นแกก็เอาจานกระเบื้องใส่ตะกร้าเขย่าน้ำเอาเสียจริงๆเป็นอันว่าทำได้ผล คนทุกคนเห็นเป็นอัศจรรย์ แต่ก็คนบ้านนั้นเองเห็นเป็นของไม่อัศจรรย์เห็นเป็นของธรรมดาเพราะน้ำมันช่วยไม่ให้ชามแตก ก็เกิดวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้น เมื่อเกิดวิพากษ์วิจารณ์กันฉันก็เป็นนักพิสูจน์ก็เอาจานใส่ตะกร้าเข้าบ้าง ให้คนพวกนั้นไปเขย่า ก็ปรากฏว่ากลับมาฉันจำได้ว่าฉันเอาจานกระเบื้องใส่ไปยี่สิบลูก เวลาเขาเขย่าเสร็จพอกลับมาส่งให้ฉันจานกระเบื้องนั้นมันเกือบจะถึงร้อยลูกแต่ว่ามันไม่เต็มลูกมันแตก เขย่าอย่างตาเผือดนั่นใครๆเขาก็รู้แกเขย่าโครมโครม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์น่าคิดเหมือนกัน เอาละเรื่องเบ็ดเตล็ดขอผ่านไปนะ ต่อไปว่ากันถึงการศึกษา หลวงพ่อปานนิยมพระกรรมฐานหมายความว่าสิ่งที่ท่านต้องการที่สุดและปรารถนาที่สุดคือพระกรรมฐาน เรื่องพระกรรมฐานนี่เป็นชีวิตจิตใจของหลวงพ่อปานจริงๆท่านเทิดทูนพระกรรมฐานมาก ทั้งๆที่ทรงสมาบัติอยู่แล้วความอิ่มความเบื่อความพอใจในพระกรรมฐานของท่านไม่มี ท่านก็มีการทุรนทุรายปรารถนาจะเรียนพระกรรมฐานให้มันดีกว่านั้น สมัยนั้นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเป็นพิเศษในสมัยนั้นนะสายอื่นฉันไม่ทราบก็มีหลวงพ่อเนียมวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีสมัยนั้นเรือยนต์มันก็ไม่มีถ้าจะไปก็ต้องไปเรือแจวถ้าไปเรือแต่ว่าทางเดินสะดวกกว่าเดินลัดทุ่งลัดนาลัดป่าไป ป่าก็เป็นป่าพงส่วนใหญ่ ท่านก็ใช้วิธีธุดงค์สมัยนั้นใช้วิธีธุดงค์เป็นวิธีที่สะดวกที่สุด เรียกว่าใกล้ค่ำที่ไหนปักกลดที่นั่น ชาวบ้านเขาก็เลี้ยงตอนเช้า ฉันอิ่มแล้วก็ไปกัน พระธุดงค์ฉันเวลาเดียว ท่านบอกว่าเวลาที่ถึงวัดน้อยอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเขาร่ำลือกันว่าหลวงพ่อเนียมนี่เก่งมากท่านก็เข้าไปหาหลวงพ่อเนียม เข้าไปหานะไม่รู้จักหลวงพ่อเนียมหรอกนะ ความจริงท่านก็คิดว่าหลวงพ่อเนียมท่านจะเป็นเหมือนหลวงพ่อองค์อื่นๆที่ท่านมีชื่อเสียงมากนุ่งสบงจีวรเป็นปริมณฑลแล้วก็มักจะนั่งเฉยๆดีไม่ดีหลับตาปีไม่หลับตาปีก็หลับขยิบขยิบเรียกว่าหลับไม่สนิทละ ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันถูกคือแกล้งหลับตาทำเคร่ง ไอ้แบบนี้นะพระพุทธเจ้าตำหนินักพระนั่งหลับตาให้ชาวบ้านดูทำทีว่าเป็นคนเคร่งครัด พระพุทธเจ้าตำหนิว่าคบอุปกิเลสเข้าไว้ทรงห้ามทีเดียว ท่านว่าพระก็ดีคนก็ดีทำอย่างนี้ยังไม่เข้าสะเก็ดความดีของพระพุทธศาสนา จำให้ดีนะ พระที่ออกรับแขกน่ะทำนั่งหลับตาปีทำท่าเป็นเคร่งครัดมัธยัสถ์แล้วก็ทำท่าจะเข้าฌานอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตำหนิไว้ในอุทุมพริกสูตรว่ายังเข้าไม่ถึงสะเก็ดความดีของพระพุทธศาสนา สะเก็ดแล้วก็เปลือกแล้วก็กระพี้แล้วก็แก่น เลยแก่นเข้าไปก็คือวิปัสสนาญาณ นี่แค่สะเก็ดก็ยังไม่ถึงเลยนะเจ้าพวกหลับตาปีเวลารับแขกชอบหลับตา จำไว้ด้วยนะท่านกล่าวว่ามันเป็นมายาของคนเป็นการล่อลวงชาวบ้าน พระอรหันต์ทุกองค์เป็นพระเปิดหมดนะไม่ใช่พระปิด มีลูกตาก็ลูกตาเปิดมีปากก็ปากเปิดมีใจก็ใจเปิดมีกายก็กายเปิด แต่ว่าเวลานุ่งผ้าไม่ได้เปิดผ้านุ่งนะ ถ้าไปเปิดผ้านุ่งเข้าชักไม่เป็นเรื่อง อย่าเข้าใจว่าเปิดทั้งหมด ไอ้ที่ปิดของท่านมี นี่ว่าให้ฟังนะประเดี๋ยวจะหาว่าเปิดหมดจะกลายเป็นว่าเป็นพระอรหันต์แล้วแก้ผ้าเป็นพวกอเจลกศาสนาเชนไปไม่ใช่อย่างนั้น ท่านมีอัธยาศัยเปิดก็ไม่มีพิธีรีตองนี่เรื่องของพระอรหันต์นะไม่มีพิธีรีตองมากคนที่มีพิธีมากนั่นไม่ใช่พระอรหันต์เรียกว่ายังมีมายามากยังมีมานะอุปกิเลสติดใจอยู่มากยังมีอุปาทานมากรวมความว่ากิเลสยังเลยหัวก็แล้วกัน พวกนี้กิเลสยังเลยหัว พระอรหันต์เป็นพระปล่อยไม่เกาะกิเลสการที่จะทำอะไรให้ชาวบ้านชมน่ะไม่ใช่ภาวะของพระอรหันต์นะ พระอรหันต์นี่ไม่ปรารมคำชมของชาวบ้านต้องการคำชมของบุคคลเดียวคือพระพุทธเจ้า นี่เป็นจิตใจของพระอรหันต์ทุกๆองค์ ทีนี้เวลาหลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมก็ไปโดนดีเข้า เข้าไปแล้วเจอหลวงพ่อเนียมที่ไหน ความจริงหลวงพ่อเนียมก็เดินคว้างๆอยู่กลางวัดนั่นแหละมีผ้าอาบหนึ่งผืนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าผ้าขาวม้าแต่ว่าพระนั่นเขาเรียกผ้าอาบน้ำฝนสีเหลืองแต่ว่าผ้าที่ท่านนุ่งมันไม่เหลืองมันตุ่นๆเข้าไปแล้วมันจะดำ เหลืองหมดไปขาวก็ไม่ขาวกลายเป็นผ้าดำๆนุ่งแบบชนิดไม่รัดประคตคาดลอยชายผ้าอีกผืนหนึ่งแบบเดียวกันคล้องคอเดินไปรอบวัดมีหมาวิ่งตามเป็นฝูง ยี่ห้อนี้คล้ายๆฉันนะ นี่อย่าเอาบารมีฉันไปเปรียบกับหลวงพ่อเนียมนะที่ว่าคล้ายนี่คล้ายตอนที่หมาวิ่งตามนี่แหละ ฉันก็เหมือนกันเวลาฉันไปไหน หมามันชอบวิ่งตามฉันก็ชอบคุยกับหมาเดินไปเดินมาคุยกับหมาหมามันไม่ขัดคอฉัน เวลามันพูดว่าอย่างไรฉันไม่รู้เรื่อง ฉันพูดไปมันรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วก็เลยพูดสบาย หลวงพ่อปานก็บอกว่า เมื่อท่านเห็นน่ะก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเนียม เห็นพระแก่ๆผอมๆนุ่งผ้าลอยชายผืนหนึ่งเอาผ้ามาคล้องคออีกผืนหนึ่ง เดินมีหมาฝูงหนึ่งวิ่งตามไปท่านก็คุยกับหมาตัวโน้นบ้างตัวนี้บ้างเดี๋ยวก็ยิ้มกับหมาตัวโน้นลูบหัวหมาตัวนี้ หลวงพ่อปานท่านก็นั่งดูเอ ว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเนียม ท่านไม่รู้จักนี่ ทำไมหลวงพ่อปานจึงได้คิดอย่างนั้น ก็เพราะว่าหลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อสุน หลวงพ่อสุนนี่เป็นพระชั้นอ๋องแล้วนะ เป็นพระลืมเกิดแล้ว ท่านสอนหลวงพ่อปานได้ดีทุกอย่างรู้จนกระทั่งว่าหลวงพ่อปานเคยปรารถนาพุทธภูมินา นี่พระขนาดนี้ก็อ๋องแล้ว แต่ว่าเวลาที่หลวงพ่อปานไปหาหลวงพ่อเนียมน่ะ หลวงพ่อสุนตายแล้ว เมื่อหลวงพ่อสุนตายหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าท่านก็ต้องหาที่เกาะต่อไปเพราะหลวงพ่อสุนบอกไว้ว่าหลวงพ่อเนียมท่านเก่งท่านว่าอย่างนั้น หลวงพ่อปานก็เลยเดาๆเอาว่าพระองค์นี้ต้องเป็นหลวงพ่อเนียม ก็วางกลดวางย่ามถอดรองเท้า จำไว้ด้วยนะพระผู้น้อยที่จะเข้าหาพระผู้ใหญ่น่ะเขาต้องวางอะไรต่ออะไรทั้งหมด รองเท้าก็ต้องถอด พระสมัยนี้เขาถอดกันหรือไม่ถอดก็ไม่ทราบเขาทันสมัย พอท่านเข้าไปถึงก็กราบหลวงพ่อปานบอกว่าแทนที่ท่านจะยกมือรับไหว้ กลับจ้องหน้าเป๋ง วาจาที่กล่าวมาเป็นวาจาแรกก็คือ มึงมาจากไหนวะมึงมากราบกูทำไม เอาเข้านั่นหลวงพ่อปานบอกว่า เกล้ากระผมมาจากเมืองกรุงเก่าขอรับ กระผมจะมานมัสการหลวงพ่อขอเรียนพระกรรมฐาน วาจาอีกคำที่ตอบมาก็คือ กรรมฐานโคตรพ่อโคตรแม่มึงมีที่ไหนกูไม่มีกรรมฐาน คนบ้านนี้เขาหาว่ากูบ้า กูเป็นบ้ากูพูดกับหมูกูพูดกับหมากูกินข้าวกับหมูกับหมาได้ มึงจะมาเรียนกรรมฐานกับกูยังไงกูไม่รู้กรรมฐานมันเป็นยังไง ว่าแล้วก็ขับไล่ไสส่งให้กลับวัด หลวงพ่อปานก็นั่งทนฟังอยู่ ในที่สุดเห็นท่าจะไม่ได้เรื่อง ท่านก็เลี้ยวไปหาพระในวัดไปขออาศัยนอนแล้วก็ถามพระในวัดว่า พระองค์นั้นน่ะชื่ออะไร พระท่านก็บอกว่า องค์นั้นแหละชื่อหลวงพ่อเนียมละ หลวงพ่อปานก็สมใจคิดว่า ดีละ ในเมื่อพบหลวงพ่อเนียมก็จะต้องเรียนให้ได้ เอาสิ มาพบคนดีตามคำสั่งของหลวงพ่อสุนเข้าแล้ว ในเมื่อพบเข้าแล้วเช่นนี้จะถอนได้อย่างไร ไอ้เรื่องจะถอนไม่มีวันละไม่มีวันถอน วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อปานก็เข้าไปหาท่านอีก ตอนนี้เข้าไปตอนเช้าเวลาที่พระฉันข้าว คือว่าพระที่ท่านพักอยู่ด้วยก็ดีเหมือนกัน ในตอนเช้าต้มข้าวต้มให้หลวงพ่อปานฉันแล้วก็บอกว่า ถ้าหาหลวงพ่อเนียมต้องหาตอนเช้าจะค่อยยังชั่วสักหน่อยถ้าหาตอนเย็นไม่ได้แดดแข็งแดดจัดๆดีไม่ดีท่านก็ตวาดเอาง่ายๆเวลาที่หลวงพ่อเนียมฉันข้าวก็ปรากฏว่าท่านนั่งบนโต๊ะสองชั้น ข้างล่างเป็นโต๊ะตัวโต ข้างบนตัวย่อมหน่อยมีกับข้าวเต็มท่านฉันองค์เดียวพระองค์อื่นๆตั้งวงฉันไม่ไกลกันนัก บนโต๊ะของท่านพื้นโต๊ะชั้นที่หนึ่งมีหมาเต็มหมด ท่านกินข้าวคำท่านก็ป้อนตัวโน้นคำป้อนตัวนี้คำ แล้วก็ท่านฉันคำ ป้อนหมาบ้างกินเองบ้างป้อนแมวบ้างคุยกับหมาคุยกับแมวไปตามชอบใจ เมื่อหลวงพ่อปานเข้าไปกราบกราบท่านก็ด่าเอาอีกท่านด่าเอาท่านไม่ยอมสอน ท่านบอกว่าท่านไม่รู้กรรมฐาน ตอนนี้ล่อโคตรพ่อโคตรแม่เขาเลยเอากันอย่างหนัก ในเมื่อหลวงพ่อปานเห็นท่าไม่ได้การ มองดูพระพี่เลี้ยงที่ไปอาศัยกุฏิอยู่ท่านก็พยักหน้าให้เข้าไปหา ท่านก็เลยเข้าไปหา พระองค์นั้นท่านก็บอกว่า คอยก่อนพรุ่งนี้เข้าไปหาใหม่ พอวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปหาในเวลานั้นอีก ก็ถูกด่าพ่อล่อแม่อีกเอาขนาดหนัก ท่านยืนยันแบบนั้น ชักนิ่งเอา ตอนนี้หลวงพ่อเนียมนิ่ง นั่งมองหน้าเป๋งสักครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่น้อยนะ ไม่พูดละ มองเป๋งตาไม่กระพริบ หลวงพ่อปานก็หมอบอยู่ข้างเท้าของท่าน หมามันก็เลียหัวเลียหูเลียหลังบ้างท่านก็ปล่อยมัน บอกว่าช่างมันไอ้หัวเรากับลิ้นหมามันก็คล้ายคลึงกันไอ้ลิ้นหมามันก็อยู่ส่วนหัวไอ้หัวเราก็อยู่ส่วนหัวมันปะทะกันไม่เป็นไรหัวต่อหัว ท่านบอกว่าดีนะนามันยังไม่เอาหัวแม่เท้าของมันมาพาดหัวเราเราก็ยังไม่ว่ามัน เพราะอย่างน้อยที่สุดมันก็ยังเป็นหมาของหลวงพ่อเนียม หลวงพ่อเนียมจ้องเป๋งสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็พูดมาคำ บอกว่าไอ้ ไอ้พวกเมืองกรุงเก่านี่นะดื้อด้านเหลือทนโคตรแม่มันดื้อด้านมากด่าเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บด่าเท่าไหร่ก็ไม่ช้ำ เอา มันอยากจะเรียนก็เรียนสิวะ ในเมื่อชาวบ้านเขาหาว่ากูบ้าแล้วมึงเรียนกับกูมึงก็เป็นคนบ้า ต่อไปมึงจะต้องบ้าอย่างกูนะถ้ามึงเรียนกับกู หลวงพ่อปานก็เลยบอกว่า บ้าก็บ้าครับผมยอมบ้าถ้าผมไม่อยากบ้าผมก็ไม่มาหาหลวงพ่อนี่ผมได้ยินข่าวหลวงพ่อแล้วผมอยากบ้าอย่างหลวงพ่อขอรับ ตอนนี้ท่านบอกว่าเพิ่งจะได้ยินเสียงหัวเราะลั่นลั่นเลย หัวเราะเสียงดังบอกว่า เออกูหาคนอยากจะบ้ามานานแล้วหาไม่ได้ นี่กูบ้าคนเดียวมานานต่อไปนี้กูจะมีเพื่อนบ้าแล้วโว้ย เอาเข้านั่น หลวงพ่อปานชอบใจ หลวงพ่อปานบอกว่าหลังจากนั้นท่านก็เลยสั่งว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ตอนนี้พูดดี กลางคืนเวลาประมาณสักสองทุ่มนะ เอ็งนุ่งสบงทรงจีวรข้าสังฆติให้ดีเข้าไปหาข้าในกุฏิ เวลากลางวันนี้มันจะเรียนกันยังไงว่ากรรมฐานเขาเรียนกันกลางคืนมันเงียบสงัด ตอนนี้ชักดีหลวงพ่อปานก็บอกว่าใจชื้น พอตอนกลางคืนหลวงพ่อปานเข้าไปหาท่าน ปรากฏว่ารูปร่างท่านผิดไปมาก ผิวดำผอมเกร็งแบบนั้นไม่มี ท่านนุ่งสบงทรงจีวรผ้าสังฆาติเหลืองอร่าม ผิวกายสมบูรณ์ร่างกายก็สมบูรณ์หน้าตาอิ่มเอิบรัศมีกายผ่องใสสวยบอกไม่ถูก หลวงพ่อปานกราบสามครั้งแล้วก็นั่งมอง หลวงพ่อเนียมก็นั่งมองยิ้มยิ้มแล้วท่านก็ถามว่า แปลกใจหรือคุณ ตอนนี้พูดดี ถามว่าแปลกใจหรือคุณหลวงพ่อปานก็ยกมือนมัสการบอกว่าแปลกใจขอรับ ว่าหลวงพ่อรูปร่างไม่เหมือนตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่า รูปร่างนะคุณมันเป็นอนัตตานี่คือว่าเป็นอนิจจังมันหาความเที่ยงไม่ได้มันจะดำเราก็ห้ามมันไม่ให้ดำไม่ได้มันจะขาวเราก็ห้ามไม่ให้มันขาวไม่ได้มันจะผอมเราก็ห้ามไม่ได้มันจะอ้วนเราก็ห้ามไม่ได้ มันไม่มีอะไรจะห้ามได้เลยนี่คุณ พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง เห็นไหมไปเจอเอาตัวอนิจจังเข้าแล้วสิหลวงพ่อปานบอกว่าตอนนี้ละเริ่มสอนกรรมฐาน อธิบายไพเราะจับใจฟังง่ายจริงๆพูดได้ซึ้งใจทุกอย่าง เวลาท่านพูดคล้ายๆว่าจะบรรลุอรหัตผลไปพร้อมๆท่าน ท่านสอนได้ดีมาก พอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกให้ไปพักที่กุฏิอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับกุฏิของท่าน และเวลาทำกรรมฐานกลางคืนหลวงพ่อปานวางอารมณ์ผิด ท่านจะร้องบอกไปทันทีบอก คุณปานเอ้ยคุณปานนั่นคุณวางอารมณ์ผิดแล้วนี่ว่าตั้งอารมณ์เสียใหม่มันถึงจะใช้ได้ นี่หลวงพ่อปานบอกว่าหลวงพ่อเนียมท่านมีเจโตปริยญาณแจ่มใสมาก หลวงพ่อปานท่านเรียนพระกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อเนียมสามเดือนแล้วจึงกลับ ก่อนหลวงพ่อปานจะกลับหลวงพ่อเนียมก็บอกว่า ถ้าข้าตายนะหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันเขาแทนข้าได้ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไปถามหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะ ความจริงหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันหรือวัดอัมพวันสมัยนี้ก็อายุไล่เรียกับหลวงพ่อปานรุ่นราวคราวเดียวกัน นี่ก็เป็นเรื่องราวของการไปเรียนวิชาในสมัยโน้นนะคะ ก็ต้องถูกครูบาอาจารย์ทดสอบว่ามีความมั่นคงแล้วก็ตั้งใจจะมาเรียนจริงหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ